สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูเด็ดมาแนะนำอีกแล้วนะคะ เป็นผัดฉ่าหอยแมลงภู่ค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการหั่นพริกเขียวแดงของเราเลยก่อนเลยค่ะนะคะ ซอยพริกเขียวแดงของเราบางๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ วันนี้พริกเขียวแดงของพี่การ ฝักใหญ่มาก สดด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ พันธุ์อะไรพี่การก็ไม่รู้ด้วยแหละ แต่รู้ว่ามันฝักใหญ่เหลือเกิน หั่นลงไปนี่กรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ กรอบมาก ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะเพื่อนๆ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำตามได้เลยค่ะ จัดกันแบบแซ่บๆเลยค่ะวันนี้ ใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ไปดูเครื่องปรุงของเราเลยค่ะนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีนะคะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทราย แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เราก็ทำการเอากระเทียมไทยของเราใส่ครกนะคะ ตำให้แหลกๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ตามด้วยพริกขี้หนูเม็ดเล็กก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้พี่การใส่พริกขี้หนู2อย่างนะคะ เป็นพริกขี้หนูส่วนเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่นะคะเพื่อนๆ เม็ดใหญ่นี้พี่การก็จะตำไม่แหลกมาก เพิ่มสีสันนะคะ ค่ะ พอแหลกได้ที่เราก็ใส่พริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตำนะคะ วันนี้จัดแบบแซ่บๆเลยค่ะ ตำไปก็เมื่อยไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เยอะมาก ค่ะ พอตำแหลกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ทำการ ผัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้สุกหอมนะคะเพื่อนๆ กลิ่นก็จะโชยมาแบบนี้แหละค่ะ เสียงสนั่นเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พอสุกหอมได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่หอยแมลงภู่ของเราลงไปผัดได้เลยค่ะนะคะหอยแมลงภู่เนี่ยเพื่อนๆซื้อมาเนี่ยล้างหลายๆน้ำนะคะเพื่อนๆต้อง 4-5 น้ำเลยนะคะต้องล้างเมือกเขาให้หมดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่กระชอนพักไว้นะคะพอผัดไปสักครู่เนี่ยน้ำเขาจะเกิดขึ้นมาเองนะคะเราไม่ต้องใส่น้ำนะคะก็ใส่เครื่องปรุงรสลงไปเลยนะคะซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ น้ำมันหอยแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยนะคะพริกไทยอ่อนนะแล้วก็กระชาย แล้วก็พริกเขียวแดงตามด้วยใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะผัดพร้อมกันเลยนะคะทีเดียว ใส่โหระพาลงไปนะคะ เพราะเขาจะสุกเร็วค่ะเพื่อนๆเราต้องผัดเร็วๆ ใส่วัตถุดิบลงไปแล้วผัดทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เครื่องปรุงนี่เพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะจะเพิ่มรสได้เลยชิมก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะถ้ายังไม่ชอบรสนี้เราก็เติมไปได้นะคะ อันนี้พี่การไม่ได้ใส่น้ำปลาเพราะว่า บางทีหอยเนี่ยเขาเค็มอยู่แล้วอะค่ะเราไม่ได้ใส่นะคะ นะคะ เราก็ผัดให้ ใบโหระพาสลบก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะรสนี้แซ่บมากๆเลยค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนๆจัดกันไปแบบจุกๆเลยนะคะ หอยวันนี้ก็สดมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะพี่การจัดให้เนี่ย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะผัดฉ่าหอยแมลงภู่ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ